ให้ฟังก์ชัน ft ขอเขียนก่อนนะ เท่ากับ c คูณ1ส่วน2ยกกำลังอะไรนะ t ส่วน4เฮ้ย ไม่อยากลองทำเหรอ ลองทำก่อนไหม อ่ะ ไม่ก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นฟังก์ชัน f พี่ก็จะมองเป็นตัวแปร y ตัวนี้นะ พี่ขอมองเป็น y ก็จะได้ y เท่ากับ c คูณ1ส่วน2ยกกำลัง t ส่วน4แล้วก็ไปดูว่าข้อมูลแต่ละตัวนี้คือใคร ต้องค่อยๆอ่านโจทย์นะเนาะ ที่โจทย์บอกว่าไอ้ตรงฟังก์ชัน f คือปริมาณคาเฟอีนในเลือดคน แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นตัวแปร y แล้วแสดงว่าตัวแปร y คือปริมาณอะไรนะ คาเฟอีนมันพี่อ่านเป็นนิโคติน คาเฟอีน คาเฟอีน คือปริมาณ ฮะ คาเฟอีน ในเลือดคน หน่วยก็เป็นมิลลิกรัมต่อลิตร บรรทัด2บอกว่าเมื่อดื่มกาแฟผ่านไปเท่าไหร่นะ t ชั่วโมง แสดงว่า t นี้เป็นอะไรนะจำนวนชั่วโมง t นี่เป็นจำนวนชั่วโมง โอ้โห พอจะเริ่มแม่งตกหนักอยู่เลยเว้ย จำนวนชั่วโมง ขึ้นสมบัติล็อกก็ได้นิดหน่อยนิดหน่อยจำนวนชั่วโมง แล้วก็ฮะเทคล็อกกันเหรอแป๊บนึงนะ แล้วก็ C คือใครนะ ปริมาณเริ่มต้น ของคาเฟอีนในเลือดคน พี่ขอเขียนไว้ก่อน C คือปริมาณเริ่มต้น ปริมาณเริ่มต้นนะ ในเลือดคน แล้วก็ให้หน่วยมา ประมาณนี้ บรรทัดที่ 4 ตัวละครชื่อ แก้มใช่ไหม เขาบอกว่าแก้มดื่มกาแฟ และวัด ปริมาณคาเฟอีนในเลือดเมื่ออะไรนะ เมื่อเวลา 8 โมง อย่าไฮไลท์ก่อนนะ แก้มดื่มกาแฟและวัดปริมาณคาเฟอีนเมื่อ 8 โมง พบว่ามีคาเฟอีนอยู่เท่าไหร่ 3.2 แสดงว่าเขากินตอนกี่โมงนะ8โมงมันคือตอนเริ่มต้น ใช่ไหมเริ่มต้นเติมตอน8โมง อันนี้คือตอนเริ่มต้น เริ่มต้นกินเลย8โมงทีนี้ถ้า เริ่มต้นหมายความว่าใครเป็นศูนย์ จำนวนชั่วโมงเพราะว่ามันยังไม่ได้นับแสดงว่า t เป็นศูนย์ทันไหมมันคือเริ่มต้นนี่เริ่มต้นเติมตอน8โมง t เป็นศูนย์ และเขาก็บอกว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยมีคาเฟอีนอยู่เท่าไหร่ 3.2 ซึ่งคาเฟอีนคือตัวแปร y แสดงว่าถ้าเราแทน t เป็น0 y ต้องได้ใคร 3.2 ก็แทนในสมการก็จะแก้ c ออกมาได้ ทันไหมเนี่ย ถ้าทันเดี๋ยว ขึ้นสมบัติล็อกให้ เราก็แทน t เป็น0เป็นตอนเริ่มต้น คาเฟอีนคือค่า y จะได้ 3.2 ฝนตกจะกลับยังไง
กลับได้ พายเรือ
y คือ 3.2 เท่ากับ c คูณ1ส่วน2 t คือ0 0ส่วน4ก็ได้ใครนะได้0 1ส่วน2กำลัง0ก็ได้1แสดงว่า c คือใคร 3.2 และเราก็เอา c ไปทำอะไรนะ ไปแทนกลับในสมการหลัก เพราะฉะนั้น y เท่ากับ 3.2 คูณ1ส่วน2ยกกำลัง t ส่วน4เท่านี้ก่อน ถัดไปเขาบอกว่าเป็นการถาม แล้วเวลาใด แสดงว่าถ้าจะรู้เวลาได้อะเราต้องรู้ก่อนว่ามันผ่านไปกี่ชั่วโมง ทันไหมเราต้องหาก่อนว่ามันผ่านไปกี่ชั่วโมงที่คาเฟอีนเหลือ 0.4 คือต้องหา t มาก่อน ต้องหา t มาก่อน ทันใช่ไหมคือต้องหาก่อนว่ามันผ่านไปกี่ชั่วโมง ถึงคาเฟอีนจะเหลือเท่าไหร่นะ 0.4 หา t มาก่อน แต่ว่า y เท่าไหร่นะคาเฟอีนน่ะ 0.4 ก็แทนเข้าไป ก็จะได้ t ออกมา แต่หา t ที่ได้ยังไม่ได้ตอบนะเพราะว่ามันคือจำนวนชั่วโมงที่มันผ่านไป เราจะได้ 0.4 แทนในนี้นะพี่แทนนี้นะ เท่ากับ 3.2 คูณกับ1ส่วน2ยกกำลัง t ส่วน4ก็ย้าย 3.2 ไปหารก็เหลือ4ส่วน32ก็1ส่วนใครนะ1ส่วน8 โอ้มั่นใจด้วย1ส่วน8เท่ากับ1ส่วน2 t ยกกำลัง4แต่4ส่วน4 1ส่วน8มองไงนะ ก็1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง3ก็เป็น1ส่วน2ยกกำลัง t ส่วน4เราก็เทียบใครนะ เลขชี้กำลัง เพราะฉะนั้น3เท่ากับ t ส่วน4แสดงว่า t ได้ใครนะ12และหน่วยเป็นชั่วโมง เพราะฉะนั้นมันจะต้องผ่านไป12ชั่วโมงคาเฟอีนถึงจะเหลือ 0.4 ต้องผ่านไปกี่ชั่วโมงนะ12ตอนเริ่มต้นเริ่มที่ใคร8โมง ต้องนับไป12ชั่วโมงก็8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 2ทุ่ม ตอบ20ทุ่ม